วันนี้เจอคนไข้เป็นก้อนใต้ตาใหญ่มากนะคะเธอน่าจะใหญ่ที่สุดตั้งแต่หมอเคยเห็นมานะคะ นะตอนแรกจะคิดว่าเคสนี้เนี่ยนะยังไงยังไงก็ต้องฉีดสลายนะคะแต่ว่าคิวมันจองยากไงเธอนะถ้าวันนี้ฉีดสลายไปแล้วแบบมาอีกนี่นะมันก็แบบไม่รู้กี่เดือนจะได้มาฉีดอีกนะคะ นะคนไข้บอกว่า เมื่อก่อนนะคนไข้ใต้ตาโบมากนะคะก็เลยไปฉีดฟิลเลอร์ที่คลินิกแห่งหนึ่งนะคะคนไข้บอกว่าหมอบอกว่าหมอไปเรียนเทคนิคพิเศษนะคะมาจากประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งฉันก็รู้สึกมาตลอดว่า <coughs> หมอเกาหลีหมอฝรั่งไม่ได้ฉีดสวยกว่าหมอไทยเลยค่ะฉันคิดว่าหมอไทยเนี่ยฉีดสวยที่สุดแล้วนะคะอันนี้ไม่ได้ถึงหมายถึงตัวเองนะหมายถึงแบบโดยรวมๆนะคะฉันไม่เคยคิดว่าหมอเกาหลีฉีดเก่งแล้วก็ไม่เคยคิดว่าหมอฝรั่งฉีดเก่งเลยค่ะแล้วก็ฉีดน่ากลัวฉีดมีความเสี่ยงสูงด้วยนะคะมาพูดถึงเคสนี้ก่อนเคสนี้นะเป็นก้อนใต้ตาที่แบบใหญ่มากๆนะคะแล้วก็บอกว่าเมื่อก่อนมันเคยโบมากอะค่ะถ้าฉันจะฉีดสลายนะคะฉันก็กลัวมันโบมากกว่าเดิมกลัวคนไข้จะเครียดมากกว่าเดิมนะคะฉันกลัวอย่างนี้ฉันก็เลยว่าเอ๊ะทำยังไงดีวะจะแบบจะฉีดกลบเฉยๆเนี่ยนะปกติเวลาคนไข้เป็นก้อนใต้ตานะหมอก็จะฉีดกลบนะซึ่งก็แบบว่ามันก็จะดูเนียนขึ้นแต่เคสที่นะถ้าไม่หาวิธีสลายก่อนนะเธอไม่มีทางทำให้มันเนียนได้นะคะหมอก็เลยใช้วิธีแบบว่ายิงไฮฟูนะคะยิงไฮฟูไปที่ก้อนใต้ตานะคะยิงไฮฟูไปที่ก้อนใต้ตานะ การยิงไฮฟูไปที่ก้อนใต้ตามันจะไปทำลายพันธะนะคะพันธะที่ทำให้ฟิลเลอร์มันอยู่ตัวนะถ้าเรายิงไฮฟูไปที่ก้อนใต้ตานะอีก้อนนั้นจะอ่อนลงนะมันไม่ได้หายไปเยอะนะไม่ได้สลายไปหมดเหมือนฉีดสลายฟิลเลอร์นะแต่ว่าก้อนมันจะเกลี่ยง่ายขึ้นมันจะกดบีบง่ายขึ้นแล้วมันก็จะดูเรียบมากขึ้นนะคะหมอก็เลยยิงไฮฟูนะคะไปที่ก้อนใต้ตานะแล้วหมอก็กดบีบให้มันเกลี่ยให้มันเรียบขึ้นนะคะพอเกลี่ยแล้วมันก็เรียบมากขึ้นนะคะหมอก็เลย ใช้ฟิลเลอร์นะคะใช้ฟิลเลอร์แบบแข็งนะคะฉีดลึกเสริมกระดูกนะคะเพื่อเกลี่ยอีก้อนเนี่ยมันให้มันดูเรียบขึ้นนะคะฉีดลึกเสริมกระดูกไอ้ที่อันเดิมมันเป็นก้อนตรงนี้อย่างเดียวเป็นก้อนตรงนี้อย่างเดียวนะคะหมอก็เลยฉีดเสริมข้างๆฉีดเสริมบริเวณใต้ร่องนะใต้ร่องนะเพื่อให้มันกลืนมากขึ้นนะคะนะ ปรากฏว่าฉีดเสร็จเอ้าเฮ้ยมันดูสวยขึ้นนะแล้วไอ้ที่ยิงไฮฟูไปอ่ะแล้วก็เกลี่ยไปนะมันดูเรียบขึ้นนะแล้วหมอก็พยายามเกลี่ยให้มันเรียบอีกครั้งหนึ่งนะคะก็แบบพยายามกรีดพยายาม ใช้ไม้พันสำลีอ่ะไม้พันสำลีหรือว่า cotton bud อ่ะกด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 เอ้าสุดท้ายแล้วเรียนเนียนเรียบกริบเอ้าฉันทำได้ฉันก็เลยคิดว่าอุ้ยดีใจจังเลยค่ะฉันไม่คิดว่าจะทำได้ในเคสนี้นะคนไข้ส่องกระจกคนไข้ก็อุ้ยดีใจมากนะคะหน้าก็ยกก้อนก็ดูแบบเรียบขึ้นดูเนียนเรียบมากขึ้นร่องแก้มก็ดีขึ้นนะคะนะเสร็จแล้วฉันก็ คนไข้ก็ชอบมากแล้วคนไข้ก็มาแก้ขมับต่อนะขมับมันเดิมของคนไข้อะนะเขาฉีดขมับเน้นในตรงนี้เน้นในตรงด้านหน้าแต่ปัญหาของคนไข้ของคนไข้จริงๆอ่ะนะเขาเป็นร่องที่แบบเขาบุบตรงไรผมอะครับบุบตรงไรผมบุบตรงไรผมนะหมอก็เลยใส่ฟิลเลอร์ข้างละ1 ซีซีเน้นแต่ตรงไรผมอย่างเดียวเน้นแต่ตรงไรผมอย่างเดียวนะคะปรากฏว่าหน้าก็ยกขึ้นขมับก็ดูเต็มดูละมุนไปทั่วหน้าสรุปเคสนี้หมดไป4 ซีซีคนไข้ happy มากนะคะแล้วหมอก็ได้พบ วิธีการอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ HIFU นะคะเพื่อจะยิงตรงบริเวณที่เป็นก้อนแล้วก็เกลี่ยทำให้มันเกลี่ยง่ายขึ้นแล้วก็ดูเรียบมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องฉีดสลายนะคะ แต่ว่าถ้าให้ดีจริงๆอ่ะนะมันควรจะฉีดสลายก่อนแล้วก็มาเติมใหม่นะแต่ว่าเคสนี้เนี่ยอาจจะไม่มีเวลานะคะคนไข้ก็เลยแบบกลับบ้านแบบ happy มากๆนะคะเป็นเคสสุดท้ายของวันนี้ที่แบบภูมิใจมากๆที่แก้ปัญหาให้คนไข้ได้นะจ๊ะ